สวัสดีค่ะ มาพบกับเมย์ Mitaemay นะคะ วันนี้เมย์จะพามาแต่งหน้าในยุค หกสิบ ค่ะ แฟชั่นในยุค หกสิบ นะคะ ส่วนใหญ่ก็จะเน้นไปทางสีสันจัดจ้าน มีการใช้ลวดลายรูปทรงเรขาคณิตบนพื้นเสื้อผ้า ผู้หญิงโดยส่วนใหญ่ก็จะใช้ถุงน่องหลากสี และยุคนั้นก็เป็นต้นกำเนิดของมินิสเกิร์ตนะคะ รวมๆแล้วเรียกว่า mod look ค่ะ ผู้นำแฟชั่นในยุคนั้นนะคะ จะเป็นใครไม่ได้เลย เธอชื่อทวิกกี้ค่ะ เป็นสาวชาวอังกฤษ เป็นผู้นำแฟชั่นในการแต่งหน้าที่มีความโดดเด่น และเธอก็ยังฉีกแนวการเป็นนางแบบในยุคนั้นด้วยนะคะ เธอเข้ามาโลดแล่นในวงการนางแบบด้วยรูปภาพใบเดียว มีช่างภาพมาเจอรูปของเธอในร้านทำผม ด้วยความที่เธอไม่เหมือนใคร เธอตัดผมสั้น เธอผอม แล้วก็มีดวงตาที่กลมโตค่ะ รวมของการแต่งหน้าของเธอด้วยนะคะ เธอใช้อายไลเนอร์เขียนบนเปลือกตาของเธอเพื่อให้ตาของเธอดูโตขึ้น และนั่นก็เป็นจุดเปลี่ยนในการแต่งหน้าในยุค หกสิบ วันนี้เราก็จะมาแต่งหน้าในยุคนั้นกันค่ะ จะเป็นยังไงนั้นเชิญรับชมได้เลยนะคะแรกนะคะทุกคนเราก็จะแต้มรองพื้นบนใบหน้านะคะ แล้วก็เกลี่ยให้ทั่วใบหน้านะคะ เมื่อเกลี่ยเสร็จแล้วก็คือเราก็จะมาเขียนคิ้วกัน คิ้ววันนี้นะคะจะเน้นบางนิดนึงนะคะ จะไม่หนานะคะ เมื่อเขียนคิ้วเสร็จแล้วเราก็จะมาทาเปลือกตาค่ะ วันนี้เมย์ใช้สีชมพูแค่สีเดียวนะคะ เมื่อทาทั้งสองข้างเสร็จแล้วเราก็จะมาเขียนอายไลเนอร์บนเปลือกตานะคะ ก็คือเขียนจากหัวตาไปหางตาให้ตรงกับเบ้าตาของเราอะค่ะเสร็จแล้วนะคะ เราก็จะมาวาดขนตาล่างด้วยอายไลเนอร์กันค่ะ เสร็จทั้งสองข้างแล้วนะคะ ตาของเราก็ดูโตขึ้นเลยนะคะ ตรงนี้เราก็มาติดขนตาปลอมกันค่ะแต้มพวงแก้มด้วยสีระเรื่อนิดนึงนะคะ เมย์ใช้สีชมพูนะคะ ให้แก้มดูมีเลือดฝาด แล้วก็วันนี้เมย์ก็จะไม่เน้นในส่วนของปากนะคะ เราเสร็จแล้วนะคะ เป็นยังไงกันบ้างคะ เซ็กซี่พอไหมคะ อย่าลืมกดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปครั้งต่อไป ส่วนวันนี้ไปก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ